สวัสดีค่ะกะทินะคะ วันนี้กะทิก็จะมา cover เพลงกันค่ะ ซึ่งก่อนที่กะทิจะ cover ได้เพลงนึงเนี่ยมันก็ต้องซ้อมเพื่อความไพเราะเพราะพริ้ง ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้กะทิจะมาซ้อมเพลงอะไร อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา นั่งเบิ่งรูปเก่าสองเฮาที่เก็บไว้ ความทรงจำหัวใจตอนที่สองเฮายังมีกัน แต่ก็ฮู้ดีบ่มีโอกาสได้ถ่ายแล้วมองนั้นจะอย่างไปไกลสุดฝันเกินตา น้องยังคิดฮอดบางเวลาก็ยังคิดถึงความหลังครั้งหนึ่งที่สองเฮาเคยผ่านมา แต่ก็ฮู้ดี ว่าบ่มีค่าเจ้าคงบอกกลับมาน้องเข้าใจ ค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากฟังเพลง cover แบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถไปฟังได้ที่ YouTube น้องกะทิวิลาสินีเลยนะคะ ก็กดเข้าไปปุ๊บกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กะทิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ